คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เป็นแม่ของลูกช่างกิจนะคะอดีตภรรยาเราเจอตัวแล้วเธอออกมาให้ข้อมูลด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันหน่อย
ทุกการทำงานหนักมีเหตุผลเสมอ แต่บางครั้งสิ่งไม่คาดฝัน ก็เกิดขึ้น
ไม่ต้องกังวลนะครับ หากเป็นอุบัติเหตุจากการทำงาน สามารถยื่นเรื่องค่ารักษาพยาบาลคืนได้จากกองทุนเงินทดแทนสำนักงานประกันสังคมครับ
กองทุนเงินทดแทนช่วยดูแลค่ารักษาพยาบาลและเงินทดแทนการขาดรายได้ทุกอุบัติเหตุในการทำงาน
เอก
แม่เพราะเราเข้าใจสำนักงานประกันสังคม
ฟันโอรวยเรียกพี่ลุ้นคุกกี้ทองคำหนัก 20 บาท 20 บาท และสร้อยคอทองคำอีก 130 เส้น รวมมูลค่ากว่า 3 ล้านบาท เพียงส่งใบเสร็จผ่านไลน์หรือส่งซองเปล่าฟันโอถึง 21 เมษายนนี้ ซื้อเลย
ไออาปาเช่
เดี๋ยวสิจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
นวัตกรรมสุดล้ำจากสถาบันวิจัยพอนส์ใหม่ Pond's Bright Miracle Serum มีไนอาซอซินอลซึมซาบสู่ผิวชั้นนอกลึก 10 ชั้นผิว ช่วยลดเลือนจำนวนจุดดำ 98%ผิวดูกระจ่างใสใน 3 วัน Pond's Miracles Happen
Bangkok Bank M Visa ตำนานบทใหม่แห่งสิทธิพิเศษ รับ point คูณ 4 ลดสูงสุด 10%และรับส่วนลดเพิ่ม 25%เมื่อแลก M Point รับคะแนนสูงสุดคูณ 2 เมื่อช็อปผ่านบัตรในร้านค้าทั่วโลกที่มีสัญลักษณ์ Visa Bangkok Bank M Visa ตำนานนักช็อปยุคใหม่ Bright กว่าเดิม
แรงทะลุเวิร์ส Isuzu X Series Gotta cross the line เมื่อคุณสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเพราะอากาศไม่เป็นใจ เมื่อเป็นหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาริเอตดีคอลเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ที่รัก มีไข่หรือเปล่า
ไม่มีไข่จริงๆ ไม่มีไข่
ไม่มีไข่ก็ซองเขาเขียนอยู่ ซุปน้ำฟ้าไทยให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมหอมเต็มรสชาติเครื่องเทศแท้ไม่เป็นไข ลองเลยซุปน้ำฟ้าไทย
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอมพรีเมียม ช่วยขจัดคราบหนัก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึง 30 วัน ใหม่ Breeze Excel Signature Limited Edition สูตรอัปเกรดน้ำหอม
สนับสนุนโดยบัตร Be First Digital AIS Point จากธนาคารกรุงเทพ ไม่ใหญ่จริงอยู่ในกระป๋องเราไม่ได้ปลาซาดีนเนื้อนุ่มเต็มคำจากสามแม่ครัว FB แบตเตอรี่ฮีโร่สายทนรุ่นไหนก็ทนทนทานแรงดีในหนึ่งเดียวเชื่อเฮีย เอเนออสสุดยอดน้ำมันเครื่องจากบริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น ยาดมตรามิ้นฝาไม่หายสไลด์ขึ้นลงได้ด้วยมือเดียว ไทเกอร์พลัสลีโอโพวิโดนยาใส่แผลโพวิโดนไอโอดีนตัวยานำเข้าจากอเมริกาเป็นยาใช้ภายนอกผลิตโดยบริษัทห้างขายยาตราเสือดาวจำกัดประเทศไทยอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา แว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
คือในคดีของใหม่ที่ถูกอุ้มฆ่าแล้วก็